สวัสดีครับทุกคน อยู่ในรถกลางคืนแบบนี้ บางทีหน้าจอแสดงผลมันก็สว่างเกินไปจนกวนตา หรือไม่ว่าจะหาเมนูโปรดก็ยากแสนยาก โหไม่ช่างจ้าซะเหลือเกิน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้สกายมีเคล็ดลับดีๆมาฝากแค่กดปุ่มนี้นะครับ ดูสิจะไปตาขึ้นเยอะเลย และสำหรับการตั้งค่าเมนูหลักที่เราต้องการนะครับ ไปที่ Setting กำหนดเมนูหลัก แล้วเลือกไอคอนที่เราต้องการครับ ลากลงมาครับ อย่างนี้ครับ กดกลับ เราสามารถกำหนดมีเดียที่ใช้ประจำได้ด้วยนะครับ นี่ครับ AUX Apple CarPlay Android Auto ครับ ไอคอนที่เราเลือกทั้งหมดก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ดูสิ ง่ายๆแค่นี้เอง ด้วย NISSAN KICKS e-POWER คุณสามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจและสะดวกสบาย ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน Yes Nissan.